บ่เห็นบ่สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี วันนี้เฮาสิพามาปากซองพี่น้อง วันนี้เฮามาเปิดคลิปอยู่ตาดตาดหยังก่อนตาดฟ้านตาดฟ้านไปย่างมาย่างมาเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง วันนี้เฮามากับ <coughs> ไอ้น้อง ย่างมาย่างมาเดี๋ยวสิให้ถ่ายเบิ่งป้ายถ่ายเบิ่งป้ายให้เห็นป้ายเออเบิ่ง
โอเคโอเค
โอ้ตากล้องคือจำเป็นแท้
สองสิบปี
ย่างมาย่างมาเจ้าสบายดีกล่องแล้วป่ะเออดีสัมผัสตลอด
โอ้ยากเหรอครับ
ยังมายังมาถือดีเด้อถือดีเด้อยังมาตากล้องยังมาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตาด โอเค ตอนนี้เราก็มาฮอดตาดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเราฮอดตาดเป็นที่เรียบร้อยโอ้นำ้ตกตาดสูงเดี๋ยวเราสิพาย่างลงไปบัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างเลาะแถวนี้ก่อน
อ้าวพี่ๆน้องๆเฮา
ยังมายังมาเอาเอาแม่โอ้ดีๆยังเสียตามมาตามมาอู้ทางทางได้ทางทางทางยังไง
ฮะนี่คือทางลงเนาะ
เดี๋ยวเราสิพายางไปดุมนะพี่น้องเนาะยังมายังมายังมาเลยทุกคนยังมาเลย
ฮะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
มีทางรอดอีกเนาะทุกคน
เข้าไปตัดออกเลย
<laughs>
มันก็สิคือโอนบ่ได้ โอ้ย ก็ต้องรอดอย่างนี้เรามาเดี๋ยวเนาะ ก้มยากแน่นี่แหละ
โอ้ย
ตามมาตามมาตามมาทุกคนตามมาเลย มันอยากสั้นอย่างนี้พี่น้อง
โอ้ยสั้นคักเนาะ
เอาเลย เอาสิพาไปเบิ่งนำ้ตกตาดพี่น้อง เอาอยู่ที่ปากซองนำ้ตกตาดตาดยังก่อนตอนนี้ตาด
ตัดเนี้ย
เออตอนนี้ไม่ไม่ไม่โอ้เดี๋ยวอันนี้คือ
ลืมตัดเนาะรอร้ายจนลืมเนาะ
เอ่อตอนห้องอยู่ตาดผ่านแล้วเข้าไปไทยพี่น้องมันโทรศัพท์เขาเบิดแบต
เพราะว่าแบต เบิร์ดเนาะ
เขาเลยตัดตัดผ่านมาถ่ายอยู่ ตาดเนี่ยเด้อ
ที่ตาดเยื่องเนาะ เฮาลงมาไหลกำลัง
ตอนลงลงตอนลงยังลงตอนลงสิลงไงตอนเฉินเด้อพี่น้อง
สิฮอดเครื่องทางเนาะพี่น้อง
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อสุดเลย
โอเค โอ้เขาเจ้าสิเฮ็ดทั่วกันไหลเป็นติดกับหินเลยเนาะ เขาเจ้าเฮ็ด คักของเขา อ่านี่ก็คือ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะพี่น้องโอ้งามงามงามพี่น้อง น้ำตกเนาะ โอ้ยังสูงพี่น้องเลย
สูงแห่งพี่น้องสูงแห่ง สูงแห่งพี่น้อง เขาจะสัญญาลงไปอีก
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่เราลงมาเนาะ
เขาจะสีท้ายลงไปอีกพี่น้องเขาจะลงไปลงอีกไปยังมั้ย ระวังอย่างได้ระวังได้เพิ่งสั่นสั่น
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
บอยบอยเบิ่งเด้อ เอามาเดี๋ยวเขาจะพาไป
ไปไป ตามร้านไปเนาะ โอ้มิน ทางลงอีกพี่น้อง
ผู้สาวอีกพี่น้องพี่น้องผู้สาวพี่น้อง ผู้สาวผู้สาวพี่น้อง
อ่าผู้สาวพี่น้องเนาะ
อ๋อ ผู้สาวผู้สาว
อ่านี่ก็เมียข้าพเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออย่างไปเดี๋ยวจะพา
เดี๋ยวพาไปเนาะ
เออพาไปพี่น้อง บาร์มันจี งามไม่ได้พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง สุ่มสุ่มมาเป็นครั้งสุ่มมาเป็นครั้ง
คือส้มแล้วครับ
นะ
ส้มแล้ว
สุ่มเหรอ พี่น้องพี่น้องผู้สาวผู้สาวพี่น้องเจ้าแห้งจะเลยแผ่นน้องหายพี่น้อง
อืม
ครับ
อ่าพี่น้องพามาชมบรรยากาศ ที่ตาดเนี่ย
เดี๋ยวเอาสิพาลงไปลงพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวเราสิไปพา
ลงไปอยู่หลุมเลยลงไปอยู่บน
ลงไปอยู่ดมไกลๆน้ำเนาะ
ใกล้ๆติด ขอบบอลน้ำตกเลย เดี๋ยวเอาไปเจอกันอยู่หลุมเลยเด้อพี่น้องเด้อก่อนทางลงเขาจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง
ไป อ่าเนาะพี่น้องมาหอดทางลงแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ๋อ โอ้ทาง สั้นคักพี่น้อง
เดี๋ยวเขาสิพาลงไปไกลๆบนน้ำตกเลยพี่น้อง เอาเลยเอาเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาจะพาลงไปหลุมพี่น้องบนทางลงเลยเขาจะพาลงไปหลุม
โอ้สูงคักพี่น้องน้ำตกตาด
ก็กล้วยปลาร้ายดีเนาะพี่น้อง
มันก็คือ
มันก็กล้วยปลา
กกล้วยปลาเนาะ
มาเพิ่งกินอะไรบ้าง
ได้ได้อันเขาบ่มีหมาไป บ่เป็นหมา
เดี๋ยวลงมาลุมเลยพี่น้อง คนเฮาไปขอถ่ายรูปต่างประเทศพี่น้อง
อ๋อ คนเฮาเนาะ
ต้องมาถ่ายเขาอ่าน
อืม
คุณท้าทายคุณท้าทายประเทศนะ กระปิกกระเบิ้งกระปิกกระบ่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมื่นเนาะพี่น้องเนาะ
ท้าทายเยอะมากเลย
ไปดิ
เอาเลย
โอ้เย็นครับพี่น้องบรรยากาศเย็น ช่วยๆไอ้น้ำขึ้น
เอาพี่น้องเอา
ทางมันเหนือเนาะมีแต่ขี้หิน
แต่กล้องเอา ให้ระวังอ่าลอยน้ำก็คือ
เออ
โอเค ไอ้เชื่อพี่เลย
ไปบ่
เอา
ไปไป อ่านี่ก็คือบรรยากาศอยู่ข้างลุ่มเนาะพี่น้อง
มึงจะขออะไรหูมึงได้มึงเลยเอาเลยนะ
โอ้มีป่าบ่ได้ป่าปลาคอ
โอ้ นี่ ตอนนี้อีซีกับฟอน
เด้ปลาคออะไร
ใช่
ขึ้นมาหนึ่งฮันเด้ตัวขาวๆน่ะ
เฮ้ยโย โย
นั่นน่ะ
เอ้ยมันบ่แม่น
เออเออปลาเด้ปิ้งอยู่จะใช่บ่แม่นปลา
เออเด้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  นี่ขาวๆหั่นเด้แม่นบ่ได้ขาวๆหั่น
เออ เด้ร้อยอยู่
นี่นี่นี่ อีเหี้ยนเด้อนะเป็นผู้ชายมันเคยเห็นป่าบ่ขาว หนาวพี่น้อง
อ่านี่คือบรรยากาศเนาะ
เดี๋ยวเราจะได้ใบไว้เลยพี่น้องนะ เออ
ครับยัง ยังเออตามมันเป็นภาษาอังกฤษกูจัง ไปเลย
โอ้บรรยากาศเย็นแห้งพี่น้อง ไอ้น้ำโอ้ยหนาวเย็นจนหนาวเลยพี่น้อง สูงแห้งเลยพี่น้อง น้ำเย็นเลยพี่น้อง
อ่านี่คือภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง อยู่ตาด อ่ามาเจอกับเจ้าของคลิปเนาะ
อ่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า ฝากติดตามคลิปใหม่ๆให้เด้อพี่น้องฝากติดตามช่องข้างใน ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อ